โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับ อยู่กับผม Kokeenn นะครับ และ Planet of Lana นะครับ ต่อกันเลยนะ เราเข้ามาในสิ่งสร้างที่มันเหมือนกับ เรือหรือเปล่าวะ ผมมันเหมือนเรือดำน้ำหรือมันตึกอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับ แต่มันมันแน่นอนว่ามันพังไว้แล้วแหละ <laughs> รออุ้ยมันกดได้นะ ยังวะนะ อ่า อุ้ยเอา ลูกแก้วครับ โผล่เข้าไปเหรอ เอาว่าแล้วมีคนเปิดผับ อุ้ย ยานอวกาศหรือเปล่าอ่ะ อือหือ มาเป็นจังหวะซะด้วย นี่มันคือแท่นดีเจครับ แล้วเป็นทรงเหมือนยานอวกาศเหมือนกันนะเนี่ย อืมน่าผมกำลังเอียงคอดูอยู่ว่ามันคือยานใช่ป่าวะ เออ น่าจะเป็นยานอวกาศแหละ ถ้าถ้าแบบเนี้ยนะ เออ แล้วลงนี่ครับ ขวาไปไหนปะ ไปไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ โอเค เรายังอยู่ในป่าอยู่ใช่ปะ เฮ้ย ใช่ครับ เรายังอยู่ในป่าอยู่ แล้วลงมา อืม เดี๋ยวนะ อืม ซ้ายไม่น่าได้ครับ มันมีคนจี่อะไร อ๋อ ไฟฟ้า แล้วอ่า เอา เอา เอาน้องไปกด มุ้ย จิ้ม สวย ถ้า ถ้าไม่งั้นเนี่ยน่าจะโดนช็อตตุยนะครับ <laughs> มา อะไรอ่ะ ไม่อะไรใช่ แค่เปิดไฟครับ เย่ แล้วโดดเลย เออ โอ้ นี่มันเหมือน ร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยครับ มีเก้าอี้นั่งด้วยอ่ะ มีโต๊ะกินข้าวครับ ไฟยังติดอยู่นิดหน่อยนะ และนี่ก็คือ ใจกลางห้างครับ มันคือยานหรือมันคือห้างมันคือ ผมว่ามันน่าจะเป็นยานอวกาศจริงๆว่ะ อืม หรือมันคือบ้านวะ มันคือสิ่งสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือมันคือยานวะ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจครับ แต่มันเอ๊ะมันดูเป็นชั้นๆแบบ อืม มีสวนเด็กเล่นด้วยเหรอ ว้าว มา โอเค ไปต่อครับ ลูบๆกันหนึ่งทีแล้วไป โอ้ หุยมันเยอะ อีโลอยู่บ่ ใหญ่มากเลยอะเนี่ย คือหลายชั้นมากครับ ไม่อยู่จ้ะ ปึ๊บอย่า ลงอีกวะไปปึ๊บเออ ผมต้องกระโดดไหม อุ้ย ล่างไปได้ครับ โอ้ยมันมีไอตัวนั้นอยู่อีกแล้วเหรอ เปิดดิ เอา โอเค ผมให้น้องเปิดได้ใช่ปะ น้อง standby ได้ครับ เดี๋ยวผมจะอู้หูยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> หยอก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  กลับไปก่อนนะ มันยังกินดูอีกเหรอ เดินไปเดินไปเดินไป เดี๋ยวเรารอให้มันตามเรามาครับแล้วเราก็ ช็อตเลยปึ๊บ มุ้ยในสามเออจะอากะ สุดยอดว่ะ โน เอาใหม่นะเมื่อกี้น้องมุยแบบน้องมุยมือลั่นไปเร็วไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ ต้องรอมันกลับไปลึกกว่าเดิมหน่อย พอยัง พอครับฮึบ มุยมุยมุยอัตตเอ้ยสวยลูก โอ้ ปิดไฟแล้วตามมา มันน่าจะตายเนาะมันไม่น่าตื่นแล้วครับมา ต้องให้น้องมุยเคลียร์ เคลียร์เลย เคลียร์เลยกระซิบทำไมมันตายแล้ว มันตายแล้วไม่ต้องกระซิบก็ได้มั้ง เดี๋ยวนะ ผมแบบผมโทษทีผมคาใจว่ะ เหมือนมีอะไรจริงๆนะเนี่ย นี่ไงเราทางตันให้ตายเถอะ ผมไม่เจอไอ้แผ่นป้ายเลยอะแผ่นป้ายเปิด ความลับอะครับอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะอยากเห็นภาพเต็มๆมันเหมือนมีรูปเด็กด้วยไงที่ดูอะครับแบบอ๋อ ลืมลืมอะไรอะไร เอ๊ะ ศพครับ กะโหลกโครงกระดูกไม่ใช่กะโหลกมีโครงกระดูกตรงนี้ มีเสียงอะไร อ๋อโอ้ อ่า สวยจังอะ เหมือน ระบบบางอันยังทำงานอยู่นะเนี่ย นี่ครับยานอวกาศจริงด้วยจากโลกครับ จากโลกแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งตรงมาครับ แล้วตรงมามาที่อีกโลกอีกใบหนึ่ง นี่แล้วถึงครับ โอเคก็คือยานอวกาศผมเข้าใจถูก อพยพมาจากโลกเราเนี่ยแหละครับมาที่ดาวดวงนี้นะ แล้วก็มาตั้งรกรากกันใหม่ครับ แต่มันน่าจะหลายร้อยปีเรามากแน่เลยดูสภาพมันไม่น่าแบบ โอ้ มันล้างมานานมากแล้วครับต้นไม้แบบรากไม้ที่เต็มไปหมดไหนดู โอเค เอ้า มุยไปรอกดสวิตช์ที่จะตามมาทำไมล่ะ <laughs> มุย เอาไม่ถึงอะโอเค
Pamaki.
standby standby ไว้ standby ไว้เออ รอนะรอนะ
Kialo.
อ้าว ที่นี่ไหนนี่ ข้ามข้ามข้ามมาได้ไหมมุยข้ามมา
Olai.
สวยลูก อะไรเนาะ เอ้ามานี่สิ
Olai muy.
มาเร็วมุย เอาไม่มาล่ะ มานี่ก็ได้อะอันนี้ก็ได้ครับ มีอะไรไหมอ่ะ อ่าสูงจังไปได้ปะวะปึ๊บ โอเคได้อยู่ครับ ไม่ได้ ทางขวามือเลย ต้องให้มุยไปไหมเนาะเอ้ยน่าจะมุดได้อยู่นะโอเคครับ อืม อ๋อ มีอันนี้ให้ให้โยก มุยไปไปไปรอเลยมุย standby มา อืม อืม แล้วนี่คืออะไรอ่ะไปฝั่งนู้นก่อนครับ ใบพัดเหรอ ใบพัดยานแน่เลยครับ เอามา แล้วผมต้องกดไปเนี่ย
Kialo.
เออกดพร้อมกันครับ แล้วยังไงนะถ้าผมปิดนะ อ๋อนี่คือนี่คือ
Kialo.
ปิดเอาสุดยอดอ่ะ ไป ปึ๊บ รอด้วยวุ้ย รอก่อนนะรอก่อนนะ มา
Olai.
อะไรอะไรปึ๊บ เอาแล้วจะลงมาทำไมเรา <laughs> ก็อยู่ด้วยกันทางนี้สิเออ ผมต้องเปิดสวิตช์มันปะวะ เปิดแล้วมีอะไรไหมอ่ะ อ่ะ เปิดไว้ก่อนครับสวยดี มีไฟฟ้าวิ่งนะครับ อืม อ่ะ ไม่ปิดไฟด้วยนี่ มุย
Pamaki.
เชียร์เลย
Kialo. Kialo.
เชียร์โลเชียร์โล
Kialo.
ชึบชึบชึบ ขึ้นมาได้ไหมเนี่ยสุดยอดลูก เก่งที่สุดนะ โอ้แล้วไปก่อนผมอีกนะ ไม่อะไรไม่มีครับ เอาไปไม่รออีกแล้วมุยรอด้วยกลับมาก่อนอย่าทิ้งกัน ไปไหนแล้วนะไวเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อันนี้เหรอ มีอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ หุ่นยนต์ครับเลี้ยงเด็ก เด็กที่เป็น โครงกระดูกเหรอคือตาย คือ คือเขาตายใน ตอนที่หุ่นยนต์กำลังเลี้ยงดูเลยอะแบบ โอ้ย โอ้ยโทษโทษโทษ ไปได้วะ ไม่ได้ครับ มันต้องมีแบบ มันต้องแสดงว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย อืม มุยมา เอาแล้วมีรูปครับ ลูกท่านหลานเธอใครก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นนัก กัปตันมะเป็นเราเหล่ากัปตันกับ พวกนายพลเลยพวกนี้ป่ะครับ น่าจะใช่นะ อืม โอ้โหหุ่นยนต์ก็ ก็น่าจะแบตหมด เมื่อกี้ตรงห้องควบคุมเลยเนี่ย เฮ้ย หรือว่าน้องมุ้ยมาจากยานลำนี้วะ ก็ดูมีอะไรหรือเปล่า เอาละครับเปิดบูธดีเจกันอีกรอบหนึ่ง หุ่นยนต์ทำงานแล้ว เฮ้ย ทำความเคารพอ่ะ เราได้ ได้ลูกแก้วมาอีกเม็ดหนึ่งครับ ในเม็ดที่สองแล้ว โอ้โห แล้วหุ่นยนต์มันไม่ได้ไม่ได้ตายแต่มันแค่แบตหมดแล้วพอเรามาเปิดระบบมันเลยทำงานใหม่ครับ เอาว่ากลายเป็นกัปตัน ได้กำไลข้อมือมา อืม กำไลควบคุมเรือเหรอ กำไลกัปตันป่ะครับ แล้วยังไงต่อ <laughs> แล้วผมจะจะสั่งให้เรือลำนี้มันบินออกไปข้างนอกได้ไหม สภาพมันไม่น่าใช้งานได้แล้วนะ อ่าขวาเป็น แมงกะพรุน อะ ไม่น่าใช่แมงกะพรุนนะดูทรง กระสวยหรือเปล่า น่าจะเป็นกระสวยครับกระสวยอวกาศแบบเอาไว้เรือฉุกเฉินอะ มาอุ้ยจะจะมุยมุยเดี๋ยวอ่าทำยังไงอะ เอ่อมันลงได้ใช่ไหมเนี่ย เอ โอเคได้ครับ ทางซ้ายไปได้แล้วแล้ว ทางขวาก็เนี่ยครับข้างบนอ่ะมันน่าจะเป็นกระสวยจริงๆอ่ะ อืม งั้นเราไปยังไงดีวะ คิดแป๊บ นี้ไปได้ครับ อันนี้ดึงได้ปะ มา ว่าเปิด เปิด โอ้ โอเค รอบนี้เราควบคุมแล้วครับตาน้องมุย น้องมุยไปยืนตรงนั้นเลยนะ นี่โกโก้เอาไม่ถึงอีก
Pamaki.
stand stand there stand there เดี๋ยว มาเล่นรถไฟเหาะกันดีกว่าเรียบร้อย ปึ๊บ ลุย ช้าจังเลยอะ <laughs> ช้าละเกินนะเออ โอ้ อยู่ตรงนี้ได้ไหม
Ima.
ไม่ได้อะดีทำไมมันไม่มันไม่เนี่ย เอาใหม่โอ้ชน ตรงนี้ครับ อ๋อมันค่อยๆไหลลงเหรอแต่นะถ้างั้นผมแบบ เอามุยไปไหนได้บ้างดีกว่า อันนี้ยังช็อตอยู่ ยังไม่ได้ครับ อืม ต้องเคลียร์ทีละจุดว่ะ <laughs> อ่าผมว่าผมว่าอย่างนี้รู้ละ แต่เดี๋ยวนะ มุยไปทางนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีหรือเปล่าวะ มุยไม่น่าหมุนอันนั้นได้ครับ หรือว่าหรือว่านะหรือว่าผมต้อง ทำอย่างนี้วะกระทำการนี้วะ อ่า รอจังหวะครับ ตรงไหนมาลงได้ ตรงนี้ลงได้ครับ แล้วก็ขึ้นไปเลย โอเคแล้วเราก็ปล่อยครับปล่อยมาลงมา ปล่อยมาลงมาเสร็จปุ๊บเราก็มาทางนี้ครับ แล้วเราก็รอครับ มุยมา
Olai.
อะไรอะไร เย้เราก็รอรอเกาะครับพอเกาะเสร็จเราก็ออกซ้ายครับ นะอย่างนั้นเลย หนึ่งสองไปเฮ้ยโอ้ยแย่แล้วว่ะโอ้ โน มุยน้องมุยร้องเลยเมื่อกี้ รอบนี้รอกันนะครับ โย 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 นี่คือท่าอะไรครับเนี่ย โยกว่ะโคตรโยกโยกโคตรมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบ เอ๊ะเราก็โดดไปในจังหวะหนึ่ง สอง ไปฮึบ โอเคสวยครับ ได้เลยอันนี้ได้เลยนะ เปิด แล้วเราก็เปิดนี้ได้ครับ อ่า แล้ว
Ima.
แล้วก็คาน เราต้องให้มุย โอเคผมต้องเปิดนี้ก่อน มา นี่ครับ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมา มาไว้บนนี้ โอเค เราก็ให้มุยขึ้นไปยืนครับ ให้น้องไปข่วนสายไฟข้างบน มา
Pamaki.
ไปมามากี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ใจเย็น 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 ปึ๊บ ถ้าตัดไฟลิฟต์น่าจะใช้ไม่ได้ ดูทรง แปลว่าผมต้อง กระทำสูงขึ้นหน่อยประมาณนี้ไหม โอเค รีบไปครับ รีบไปตัดไฟ ก่อนที่น้องจะโดนจี้ ปึ๊บ ปึ๊บ สวย
Kialo mui.
แล้วเคลียร์เลยมุย ยอดเยี่ยมมา ทีนี้เราก็น่าจะไปได้แล้วหรือเปล่า ไหมนะ เดี๋ยวนะถ้าดูจริงๆอ่ะ ไม่ถึงอยู่ดีครับ ต้อง ต้องอาศัยจังหวะเดิมเลย ต้องเอาให้มันลงมาแล้วเรารีบกระโดดข้ามไปครับ สเต็ปเดิม เปิด โอ้โห ซับซ้อนเหมือนกันนะ หลาย หลายสเต็ปเหลือเกินเนี่ย กลับมา ต้องคิดว่าเราจะกระโดดถึงประมาณไหนครับ อืม ผมว่าน่าจะ น่าจะประมาณเนี้ย น่าจะโดดถึงอยู่ แล้วก็โดดไปได้ด้วยครับ โอเค ประมาณนี้น่า น่าจะทัน ปึ๊บ ปึ๊บ เร็ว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  เอาว่ะ ยกรอนี่ยกรอเลยเนี่ย อย่างมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ไป ฮึบ เออ ดีครับ มุยมา ฮึบ เออ เรียบร้อยในที่สุด สักทีครับ โอ้โห ผ่านละจ้า เนี่ยก็สวยจริงนะครับ ก็สวยเต็มไปหมดเลย <coughs> เอียดหูเลยเมื่อกี้ อยู่ในป่าแล้วเหรอ นายจะอยู่ในป่าบ่อยเกินไปแล้วนะลาน่า ลงได้ครับ มา อย่างไรก็ออกมานอกยานแล้วครับ แล้วเจออีกแล้ว อุ้ย โอ้ ไอไอตัวนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย อ่า จะบอกนะว่าผมคุมมันได้อะ ตุงติ้งตุงตุงติงเอาวะเออเออ แม่ มาไม่ เอ้ยมันออกนอกระยะครับออกนอกระยะไม่ได้เดี๋ยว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  โอ้บินยากซะด้วย เอ้ยเฮ้ย <laughs> ผมบังคับยากจังวะ โอ โอเคจอด อ่า มันจะถูกกลับไปควบคุมไหมอ่ะไม่เนาะ มุยมา ถ้าแบบยานแม่มันควบคุมอะไรเงี้ยผมก็ซวยอะเด็ใช่ปะ ไม่น่าครับไม่น่าเรา เรียกว่าแย่งการควบคุมมาได้ครับเพราะว่าเราเป็นแคปตันแล้ว เอ้ย ดี ยังมีกระท่อมอยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ย มาสร้างบ้านไกลเหมือนกันนะครับ ใช่คนที่แบบมาจากระยานหรือเปล่าวะแล้วขึ้นเรือ โอ้นั่งพับเพียบด้วยน่ารักจังเลยมาเร็ว
Orai. Meno mui.
มุยไม่ต้องกลัวนะ
Oraiki.
<laughs> น้องกลัวน้ำ
Tumara mui.
ไม่เป็นไรนะมุย
Meno.
มาจบโอ้โหเราอุ้มด้วย <laughs> น่ารัก ไป โอ้โอนะ เย่ ล่องแพครับ อุ้ย อุ้ย ภาพปกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้สวยจัดเลยอะ อ่าชื่นใจเลยครับ ดูแบบผ่อนคลายอะ โอ้โห เราเห็นข้างล่างด้วยนะ What the อย่าชนกูนะวะ เอ้ยขนลุก ตัวใหญ่เหลือเกิน หางหางอย่าโอ้โอเค ถึงกูจะฟาดซะแล้วเมื่อกี้ คือซูมออกมาเพื่อให้ดูดูไอตัวเมื่อกี้นะ ไม่ต้องซูมก็ได้ <laughs> อ่า เย่ ข้ามฝั่งมาแล้วครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าน่าจะได้เวลานะ โอเคเลยครับผม พักกันตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กันไว้ได้นะครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ Planet of Lana ครับผม วันนี้ สวัสดีครับ